สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมมะปรางลูกอ่อนๆนะคะ นี่นะคะ มะปรางผลมะปรางลูกอ่อนๆใครไม่เคยเห็นมั่งเคยเห็นแต่ผลสุกๆกันหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นผลมะปรางลูกอ่อนๆนะคะ ก่อนที่เขาจะสุก ลูกนี่มาแล้วมาแล้วก็จะมีลูกหลายขนาดนะคะ นี่นะคะเขาจะออกเป็นพวงๆแบบนี้ สวัสดีทุกคนมาเที่ยวสวนมะปรางกันอ่ะนี่ดูลูกดินะคะ เห็นไหมดกไหมนอดกไหมนอนี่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 นะคะเขาจะแอบอยู่ใต้ใบแบบนี้นะคะมะปรางผลอ่อนๆอ้าวโอ้โหดูลูกนี่นี่พวงนี้ สวัสดีค่ะทุกคน มาชมกันแล้วมาชมกันแล้วนะคะมะปรางผลอ่อนนะคะ บางคนก็ไปจิ้มกับเกลือแต่ที่นี่เขาจะเอาไว้ให้สุกนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูพวงนี้พวงนี้ นะคะ เขาจะ แอบซ่อนอยู่ใต้ใบ ลูกเล็กๆเหลืองๆนั่นเดี๋ยวเขาจะร่วงไปนะคะ เพราะมันไม่สมบูรณ์นะคะ ถ้า อันไหนสมบูรณ์เขาก็จะอยู่นะคะ ไหนไม่สมบูรณ์ก็จะไม่อยู่นี่มะปรางผลอ่อนๆบางคนก็บอกว่าอยากเอาไปจิ้มกับเกลือจังเลยนะคะ อ้าวเพราะอะไรเนาะดูสิโอ้นี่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 นะคะ ใหญ่ยังใหญ่หรือยังนะคะ นี่นะคะ มะปรางผลอ่อนๆมาแล้วมาแล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ นี่ติดไฟนี่ เห็นไฟไหมคะติดไฟไว้แล้วก็ เขาก็จะออกผลออกดอกมา นี่นะคะ เต็มต้นเลยเต็มต้นเลยนะคะ เนี่ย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 นี่นะคะ ชมมะปรางอ่อนกันแล้วทุกคนนะคะ ใครจะไปจิ้มกับเกลือมั่ง นี่ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะได้ทานแบบสุกๆ ลูกใหญ่ไหมคะลูกใหญ่ไหม สวัสดีทักทายทุกคนค่ะมาทานมะปรางอ่อนกันแล้วมาเที่ยวสวนมะปราง โอ้โหอันนี้ ตกลงไปโอ้ ตกลงไปใน กระลุกตกกระลุกตกกระลุก นี่ค่ะน่าทานไหมทานไหมเอาใครอยากทานมั่ง ตกกระลุกตะกี้นะคะ นี่มะปรางอ่อนโอ้ยดกแท้ดกแท้ดกแท้ นี่อยู่ใต้ใบ มาชมมาชมแล้วมาพูนี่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  โอ้โอ้โอ้โห นี่ ส่วนมากเขาจะซ่อนอยู่ใต้ใบอย่างนี้นะคะ นี่เห็นหรือเปล่า อ๋อ ลูกใหญ่ก็มีนะคะ มะปรางอ่อน